สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเราเข้าไปที่หน้า Google นะครับและพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ อ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับแล้วเลื่อนไปที่ขวามือบนจะมีคำว่าสมัครสมาชิกเนาะก็เดี๋ยวให้เราเข้าไปเลยเนาะ อ่าตรงนี้นะครับเขาก็จะเราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้จะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดลงชื่อลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือจะมีเมนูถ้าเราใช้งานตรงนี้เนาะอ่าทีนี้ถ้าเรามาที่เมนูแรกครับก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะ อ่านี่ครับทีนี้นะครับเราเลื่อนไปดูด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนนะครับจะมีแพลตฟอร์มแล้วเลือกใช้งานเนาะจะมีแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับ อาทีนี้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มครับแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้เนาะให้เราเลือกไปเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนเนาะให้เราเลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับว่าการที่จะปั๊มหัวข้ออะไรเนาะทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทำตามผมได้เลยเนาะอ่าทีนี้ให้เราให้เรามาเลือกหัวข้อแรกก็คือเป็นหัวข้อบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ผมเลือกหัวข้อนี้ครับก็คือหัวข้อนี้ครับจะเป็นหัวข้อที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะรวบรวมบริการไว้เนาะ ขออภัยครับผมลืมบอกเนาะก็คือเขาจะรวบรวมบริการที่ดีที่สุดไว้ในหัวข้อนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะ อ่ะตรงช่องบริการนะครับเขาจะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายนะครับว่าการที่ปั๊มหัวข้ออะไรเนาะอ่ะทีนี้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลื่อนลงมาหาหัวข้อเอ่อแชร์คลิปวิดีโอตรงนี้นะครับเห็นไหม อ่ะมันจะมีทั้งหมดสามตัวเลยนะสามตัวบริการให้เราเลือกใช้งานนะแชร์คลิปวิดีโอเห็นไหมแต่ละอันนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะอ่าให้เรามาดูตัวแรกครับก็คือเป็นหัวข้อแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับศูนย์ถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะอันนี้มันเป็นเวลา delay ในการที่ยอดจะขึ้นนะครับศูนย์ถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็สูงสุด สองร้อย เอ็ม นะครับอันนี้ปั๊มได้ สองร้อย เอ็ม เลยเนาะแล้วก็นี่เป็นความเร็วนะครับความเร็วที่เป็นความเร็วของยอดที่จะขึ้นเนาะก็คือเป็นความเร็ว สิบ เค ต่อวันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรับประกัน สามสิบ วันนะครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นราคาตรงนี้เนาะอ่ะส่วนตัวที่สองครับก็คือแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับศูนย์ถึงสองชั่วโมงใช่ไหมตัวนี้ก็จะ delay กว่าตัวด้านบนนะครับเห็นไหมสูงสุด หนึ่งร้อย เอ็ม ด้วยเนาะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่รวดเร็วนะครับเขาเขียนไว้เนาะแล้วก็รับประกัน สามสิบ วันเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นราคาเนาะอ่ะส่วนตัวที่สามผมก็จะไม่บอกแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว อ๋อบริการตัวอื่นๆนะผมก็จะให้คุณผู้ชมครับลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะเลือกบริการตัวไหนเนาะถูกใจบริการตัวไหนก็สามารถที่จะเลือกตัวนั้นได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับจะเลือกตามผมก็ได้นะผมจะเลือกเป็นตัวเป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เนาะ อ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากเราไปต่อเลยเนาะอ่ะมาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับคนที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรา copy ลิงก์โพสต์ของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะ อ่ะทีนี้มาตรงช่องปริมาณช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราการต้องการจะปั๊มนะครับต้องการที่จะปั๊มยอดเท่าไหร่เนาะตรงนี้มันจะมีเขียนนะครับว่าขั้นต่ำปั๊มเท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มเท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดไปเลยนะครับ อันนี้มาดูตรงช่องเวลาเฉลี่ยค่าบริการนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเนาะอ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดสั่งซื้อได้เลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะครับ เราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าตรงนี้จะมีข้อมูลที่เราใส่เมื่อกี้เนาะ <coughs> สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะเดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อเนาะว่าเราซื้อว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับจะมีตรงนี้จะมีหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้เนาะแล้วตรงนี้ครับเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าครับวิธีการเช็คลิงก์ก็แค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยเนาะมันจะลิงก์เข้าไปที่หน้าลิงก์ที่เราใส่นะครับ <coughs> ส่วนด้านขวานะครับจะมีสถานะบอกเนาะตอนนี้ครับว่า อ่าขอไปครับจะมีสถานะบอกเนาะตอนนี้นะครับเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็อันนี้คืออยู่ในช่วงรอดำเนินการครับเดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินนะครับจะมีหกช่องทางแล้วเลือกใช้งานเนาะมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองโอนเงินนะสลิปช่องทางที่สาม TrueMoney Wallet ช่องทางที่สี่อั่งเปา Wallet ช่องทางที่ห้าคริปโตช่องทางที่หก Perfect Money นะครับส่วนด้านขวาจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูเนาะส่วนด้านล่างด้านล่างสุดนะครับจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะส่วนด้านบนนะครับจะมีคำแนะนำให้เราดูด้วยนะครับ อ่าโอเคครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราก่อนเนาะว่าทีนี้ยอดแชร์ของเรามันขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มียอดแชร์อยู่หนึ่งยอดแชร์เนาะก็เดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดยอดเลยเนาะ อ่ะโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดแชร์ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่ะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะอ่ะเรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วคุณผู้ชมนะครับมาดูตรงลิงก์ตรงนี้เนาะ อ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เนาะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะก็ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมนะครับส่วนด้านขวาครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้ให้เรากลับมาที่เมนูแรกครับก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะเราเลื่อนไปทางขวามือบนนะครับจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะอ่าเมนูนี้ครับก็คือเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้ครับติดต่อแอดมินได้โดยตรงแล้วก็ได้ตลอดเวลาเลยเนาะ อ่าทีนี้ไปเมนูต่อไปครับคือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ อ่าเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับจะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านะครับเพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือเนาะอ๋อถ้ามีแท็บขอขออภัยคุณผู้ชมนะครับก็ถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็สะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะอ่ะโอเคครับทีนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์เนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับก็ไปทดลองใช้งานกันได้เนาะส่วนวันนี้นะครับผมจะมีข้อเอ้ยขออภัยครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ